รบกวนติดตามช่องสำรองแอดมินที่หน้าแรกหน่อยนะคะ จะได้ไม่ขาดตอน ช่องนี้เริ่มมีแววจะปลิวอีกรอบแล้วค่ะ สนุกกับตอนใหม่กันไปก่อนนะคะวันนี้ เย่เฉินตะลุยแดนมังกร หัวมังกร By Double Circle บทที่ สี่พันหกร้อยสิบสอง เมื่อเห็นท่าทางที่เอาใจใส่ของยูยีเว่ย เฟยเค้กซินขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่พยักหน้าอย่างสุภาพ และพูดว่าคุณเป็นคนดี คุณอยู่ เป็นครั้งแรกที่ยูยีเว่ยเห็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งสูงเช่นนี้ เขาตื่นเต้น และพูดอย่างประจบสอพลอฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบ คุณเฟย ที่นี่ หลังจากพูดจบ เขาก็รีบถามอีกครั้งคุณเฟย คราวนี้คุณจะมาที่เกาะฮ่องกงตามคำเชิญของคุณหลิว หรือเปล่า เฟยเค้กซินพยักหน้าเบาๆว่าใช่ อยู่ยีเว่ยยกลาวอย่างตื่นเต้นว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับนายหลิว ตั้งแต่พ่อของฉัน โชคลาภด้านฮวงจุ้ยของนายหลิวได้รับการจัดการโดยเรา เมื่อพูดอย่างนั้น อยู่ยีเว่ยก็พูดอีกครั้งว่าอย่างไรก็ตาม คุณเฟย หากคุณมีความต้องการด้านโชคลาภด้านฮวงจุ้ย คุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลา และฉันจะให้บริการอย่างมืออาชีพที่สุดแก่คุณฟรี ประกาศคู่ ทันที อยู่ยีเว่ยหยิบนามบัตรจากด้านในของเสื้อคลุมลัทธิเต๋าส่งให้เฟยเค้กซิน และกล่าวด้วยความเคารพคุณเฟย นี่คือนามบัตรด้านล่าง มีข้อมูลติดต่อด้านล่าง โปรดบันทึกมันไว้ เฟยเค้กซิน ไม่ต้องการคุยกับยูยี่เว่ยมากนัก แต่เขาไม่คิดว่าเขาจะเอาแต่ไล่ตาม และพูดคุย ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะหยิบนามบัตร และหาข้ออ้างที่จะไปกับเย่เฉิน อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เย่เฉินกล่าวกับอีเว่ยในเวลานี้ว่าขออภัย คุณหยู ฉันเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยของคุณเฟย ดังนั้นคุณเฟยอาจไม่ต้องการบริการระดับมืออาชีพจากคุณ ยูยีเว่ยไม่เคยคิดว่าเย่เฉิน เป็นผู้เชี่ยวชาญฮวงจุ้ยของเฟยเค้กซิน เดิมทีเขาต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าใกล้ชายร่างใหญ่อย่างเฟยเค้กซิน และมุ่งมั่นที่จะเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยของเธอ แต่เขาไม่เคยคิดว่าชายหนุ่มที่ติดตามเฟยเค้กซิน จะเป็นรุ่นพี่ของเขาจริงๆ และเขาก็รับเรือใหญ่ของเฟยเค้กซิน ก่อน ยูอีเว่ยที่หดหู่ในใจ อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและถามว่าสุภาพบุรุษคนนี้ฉันไม่รู้ว่าคุณเรียนรู้จากใครและฝ่ายไหน อภิปรัชญาฮวงจุ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกมากที่สุดโดยทั่วไปแล้วฮวงจุ้ยมีหกนิกายและคนในสาขานี้ต้องได้รับความสัมพันธ์ระหว่างครูกับครูจากหกนิกายนี้ ดังนั้นเฉพาะผู้ที่มีมรดกครูที่ชัดเจนเท่านั้นจึงจะสามารถเน้นย้ำจุดแข็งของตนในด้านฮวงจุ้ยได้หากไม่มีมรดกครูที่ชัดเจน พวกเขาจะไม่ถูกจดจำในด้านนี้เลย นี่ก็เหมือนนักบินที่อยากบินเครื่องบินเขาต้องเรียนในโรงเรียนการบินมืออาชีพและได้รับใบอนุญาตนักบินถ้าเขาไม่มีปริญญาและใบอนุญาตก็ไม่มีใครอยากบินในเครื่องบินที่เขาขับหรอก ไม่ว่าทักษะการขับขี่จะแข็งแกร่งเพียงใด เป็นเพราะเหตุนี้เองที่เมื่อคนในวงการฮวงจุ้ยมาเจอกันก็ต้องถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างครูกับครูก่อน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยในเวลานี้และพูดว่าฉันไม่มีพี่เลี้ยง แต่ฉันมักจะดูทีวีและอ่านนวนิยายในช่วงปีแรกๆและเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ย ยูยีเว่ยตกตะลึงและถามว่าคุณไม่มีแม้แต่ครูแต่คุณกล้าแสดงฮวงจุ้ยต่อคุณเฟย คุณเป็นคนหลอกลวงเหรอ ทันทีที่อยู่ยี่เว่ยยกเล่าคำเหล่านี้เย่เฉินยังคงไม่โกรธเฟยเค้กซินเริ่มโกรธก่อนและเธอก็พูดอย่างเข้มงวดด้วยใบหน้าที่เย็นชาว่าคุณอยู่โปรดใส่ใจกับคำพูดของคุณเย่ไม่ใช่สิ่งที่คุณตัดสินได้ อันที่จริงเหตุผลที่อยู่ยี่เว่ยพูดแบบนี้ก็เพื่อเตือนเฟยเค้กซินว่าเย่เฉินเป็นคนโกหกที่มาจากทางป่าอาจแทนที่ด้วยตัวคุณเอง อย่างไรก็ตาม เขาคิดได้อย่างไรว่าเฟยเค้กซินซึ่งเป็นบุคคลระดับสูงเช่นนี้จะริเริ่มยืนหยัดเพื่อปรมาจารย์ฮวงจุ้ยและเขาก็อิจฉาในทันที ดังนั้นเขาจึงมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันเป็นลูกหลานรุ่นที่แปดของซวนจี้ถังวังจี้ซวนเป็นเหมือนฟาร้องบนเกาะฮ่องกงแผ่นดินใหญ่และแม้แต่เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดจะทำได้อย่างไรคุณเปรียบเทียบกับของปลอมเช่นคุณใช่หรือไม่ใช่ฉันแนะนำให้คุณอยู่ห่างจากคุณเฟยในขณะที่คุณยังอยู่ในสายตามิฉะนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้นกับโชคลาภด้านฮวงจุ้ยของคุณเฟยเพราะขยะของคุณ คุณจะต้องโทษถึงตาย ในเวลานี้เย่เฉินเลมองที่อยู่ยี่เว่ยและถามด้วยความสนใจอย่างมากคุณอยู่มาจากซวนจี้ถัง ฉันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์กับอยู่จิงไห่คืออะไร อยู่ยีเว่ยกลาวอย่างเย่อหยิ่งทันทีว่าอยู่จิงไห่ เป็นพ่อของฉัน เขามีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศในด้านอภิปรัชญาฮวงจุ้ยและเขาเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่ง ร่างใหญ่นับไม่ถ้วนบนเกาะฮ่องกงเป็นแฟนของเขาทั้งหมด โอ้ อย่างนั้นเหรอเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยว่าฉันไม่รู้ว่าตอนนี้อาจารย์หลิงจุนอยู่อยู่ที่ไหน บทที่ สี่พันหกร้อยสิบสาม อยู่ยีเว่ยป้องมือของเขาในระยะไกลทันทีและพูดว่าพ่อของฉันออกจากเกาะฮ่องกงเมื่อปีที่แล้วและออกไปหาสถานที่พิเศษเพื่อพักผ่อนและฝึกฝน ถอยไป เย่เฉินยิ้มและเล่นกับรสนิยมของเขาว่าที่จริงแล้วฉันมีความสัมพันธ์กับพ่อของคุณในตอนนั้น อยู่ยีเว่ยถามด้วยความประหลาดใจคุณเห็นพ่อของฉันไหม ใช่เย่เฉินยิ้มว่าปีที่แล้วนี่เอง อยู่ยีเว่ยตกใจและโพล่งออกมาว่าปีที่แล้ว คุณไปพบที่ไหน เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยว่าในจินหลิง อยู่ยีเว่ยมองไปที่เย่เฉินอย่างตะลึงงันและโพล่งออกมาพ่อของฉันไปที่จินหลิงเมื่อปีที่แล้วและเขาบอกฉันว่าเขากำลังจะเข้าร่วมการประมูลเพื่อประมูลหอยมือเสือยักษ์ที่ไม่มีใครเทียบได้คุณพบเขาในเวลานั้นหรือไม่ ประกาศคู่ ใช่แล้วเย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าอาจารย์ยูมีความสง่างามมากในการประมูลซึ่งสร้างความประทับใจให้ฉันอย่างสุดซึ้ง อยู่ยีเว่ยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่า ไม่ใช่ว่าเขากลัวเย่เฉินแต่เขาไม่เคยรู้ว่าพ่อของเขาอยู่ที่ไหน ไม่นานหลังจากที่พ่อของเขาไปที่จินหลิงเขาสูญเสียข่าวอยู่ยีเว่ยกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ครั้งหนึ่งเขาพบคนที่จะสอบสวนในจินหลิงแต่ไม่พบเบาะแสใดๆเรียกได้ว่าไม่มีใครเป็นหรือตาย เพื่อรักษาชื่อเสียงของซวนจี้ถังอยู่ยีเว่ยประกาศว่าพ่อของเขาเริ่มล่าถอย แต่เขาไม่เคยละทิ้งการตามหาที่อยู่ของพ่อท้ายที่สุดชื่อเสียงของซวนจี้ถังได้รับการสนับสนุนจากพ่อของเขายูจิงไห่เป็นหลักบรรดาผู้มั่งคั่งบนเกาะฮ่องกงยินดีที่จะจดจำป้ายของซวนจี้ถังเนื่องจากความแข็งแกร่งของจิงไห่ โดยประกาศว่าอยู่จิงไห่อยู่ในการล่าถอยเท่านั้นที่สามารถรักษาอิทธิพลของวังจี้ซวนไว้ได้ มิฉะนั้นเมื่อชาวเกาะฮ่องกงรู้ว่าที่อยู่ของอยู่จิงไห่ไม่เป็นที่รู้จัก อิทธิพลของวังจี้ซวนก็จะลดลงเช่นกัน ดังนั้น ยูยีเว่ยจึงถาม เย่เฉิน อย่างประหม่าเล็กน้อยว่าท่านเจ้าคุณเห็นพ่อของฉันครั้งสุดท้ายที่ไหน เขากำลังทำอะไรอยู่ เย่เฉินยิ้ม และกล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นพ่อของคุณอยู่ที่งานประมูลครั้งนั้น ในเวลานั้น พ่อของคุณไม่มีเงินพอที่จะซื้อหอยมือเสือตัวนั้น ดูเหมือนว่าเขานั้นดูจะไม่ถูกใจนัก ใบหน้าของยูยีเว่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อพ่อของเขาเข้าร่วมการประมูลเมื่อปีที่แล้ว เขาเคยได้ยินพ่อของเขาพูดถึงเรื่องนี้ทางโทรศัพท์ ตอนนั้นพ่อโกรธมาก โดยบอกว่าเขาฆ่าเด็กหนุ่มไปครึ่งทางแล้วแย่งชิงหอยมือเสือในราคากว่าหนึ่งร้อยล้าน ซึ่งทำให้เขาหดหู่มาก ต่อมาคุณพ่อยังบอกอีกว่าอยากหาโอกาสแย่งหอยกลับ แต่แล้วไม่ทราบที่อยู่ของบิดา ในเวลานี้ ยูยีเว่ยยอดไม่ได้ที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เย่เฉินยิ้ม และพูดว่าฉันได้ยินมาภายหลังว่าพ่อของคุณทำให้ปรมาจารย์อภิปรัชญาในแผ่นดินใหญ่ขุ่นเคืองในการประชุมอภิปรัชญา และเมื่อเขาต่อสู้กับคนอื่นเพราะเขาชอบแกล้งมากเกินไปเขาถูกสายฟ้าฟาดโดยอีกฝ่ายหนึ่งถูกสับเป็นผงทั้งเป็น